สวัสดีครับ พบกับ iSalaryman นะครับ คลิปนี้เราจะมาดู อะไรกันดี ดู Most Active แล้วกันเนาะ Most Active ของประจำวันที่ 12 ฮะ 12 มิถุนายน 2020 นะครับ เรามาดู กันว่ามีหุ้นตัวไหนบ้างนะฮะ ดูกราฟเพื่อ ฝึก ดูนะ ฝึกมองว่ากราฟดูอย่างไร อ่านค่าอย่างไร และฝึกตีแนวรับแนวต้านฮะ มาดูตัวแรกกันเลย ซุปเปอร์นะครับซุปเปอร์โอติด most active อีกวันหนึ่ง ดูทรงแล้วเห็นไหมแท่งล่าสุดคือแท่งนี้นะครับ มันไปต่อเนาะ ไปต่อทำ high เท่าไหร่ 1.10 มาปิด 1.05 แล้วยังไงต่อ ยังไงต่อ ถ้าเราจะชำเลืองอดีต เพื่อดูซิว่า มันมียอดเดิมไหม เราลองตีก่อนนะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 1.10 ใช่ไหมครับ 1.10 ตึ๊ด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 ปึ้ง มันเคยเป็น แนวแถวๆเนี้ย แนวต้านแถวๆเนี้ย 1.11 แล้วมันก็ยังไงฮะ ชนแล้วก็ไม่ผ่าน เสร็จแล้วเอาเบรกขึ้นมาได้ แล้วก็ เบรกขึ้นไปได้ เบรกขึ้นไปได้ แล้วก็ลงมาตบๆมาอยู่แถวๆนี้นะฮะ คือ ประมาณว่าอยู่แถวเนี้ย 1.09 1.10 เนี่ย นะครับ ทำให้ล่าสุด มันไปทำไฮ นะครับ แล้วก็ย่อลงมา ขอเช็ค volume by price แถวนี้เห็นไหมฮะ แถวนี้บริเวณนี้ก็มี volume อยู่นะครับ เราสามารถ วางเป็นแนวต้านได้ไหม อาจจะยังไม่ชัดนะครับ อาจจะยังไม่ชัด เราลองไปดู time frame 60 สิ time frame 60 บอกอะไรเราบ้าง บอกว่าระหว่างวันเนี่ย ของวันที่ 12 ใช่ไหมฮะ มันขึ้นไปต่อนะ เปิดมามันขึ้นต่อ เสร็จแล้วช่วงเที่ยงพักตัว บ่ายไปต่อครับ แต่ตอน 4 โมง อ้าว แท่งแดง ขึ้นไปทำเสาไว้ 1.10 แล้วมาปิด 1.05 มีการพักตัวนะครับ ระหว่างวัน เพราะฉะนั้น วันถัดไปฮะ ก็ต้องดูครับว่า จะเล่นต่อไหมนะครับจะเล่นต่อไหมถ้าสามารถเล่น กลับไปเล่นเหนือ 1.10 ได้ แสงมีแรง นะครับแต่ตอนนี้มันเริ่มตื้อๆแล้วนะดูทรงแล้วมันตื้อๆเพราะฉะนั้นต้องระวังนะ มันก็อาจจะไม่ใช่จังหวะที่อยู่ๆจะ เฮ้ยฉันต้องรีบเข้าซื้ออะนะครับ มันคือมันขึ้นมาแล้วอะนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับระมัดระวังนิดนึง ไปดูตัวถัดไปกันดีกว่าตัวที่2 BAM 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 เป็นไง ดูฮะ ขึ้นไปแล้ว พักตัวแล้วก็พักตัว ถ้าเราลองตี ได้ไหมแถวนี้ เนาะ เอาเนี่ยโฟกัสแค่ตรงเนี้ย นะครับเนี่ย มันยืนได้ มันยืนได้นะฮะ ยืนบนแนวรับได้นะครับ ก็ลุ้น นะฮะลุ้น อะไร ลุ้นมันขึ้นไปอ่ะลุ้นมันขึ้นไปนะครับ ก็รอฮะ ตัวถัดไปครับทำไป60ไปไงอ๋อก็อยู่ทรงแบบนี้ ตัวที่3 PTT ลงมากี่วันละ1 2 3 4 วัน ลงมาตรงนี้คืออะไร ถ้าคุณ วางแนว ต้านแถวนี้ไว้ และคุณจะเห็นว่า จริงๆวางตรงนี้ใช่ไหม กับ2จุดนี้นะครับกับ2จุดนี้ มันลงมาถึงแนวรับ ระดับนี้ซึ่งเคยเป็นแนวต้านบริเวณนี้มาก่อน ก็บ่งบอกว่าเฮ้ย จะยืนได้ไหมนะฮะจะยืนได้ไหมแล้วแท่งสุดท้ายก็เป็นโดจิด้วยนะมันคือ หมายถึงแนวไม่ใช่ดิ แรงซื้อแรงขายมันเริ่ม แผ่วๆแล้วนะครับตื้อๆแล้ว นะครับ สิ่งที่จะสังเกตต่อคือ แท่งถัดไปถ้าเล่นเหนือ 37.25 นะครับมันก็จะ กลายเป็นว่าเอ้ยฉันยืนที่แนวรับนี้ได้นะฉันยืนที่แนวรับนี้ได้ และ ถ้ามันตั้งหลักแท่งเขียวได้ มันก็จะกลับไปที่ไฮเดิมนะครับ ไปที่ไฮเดิมก็กรอบประมาณนี้ นะครับ แต่ถามว่าแนวรับเราสามารถวางอีกชั้นได้ไหมได้นะ ถ้าสมมติว่ามันอยู่ๆมัน ตลาดไม่เป็นใจแล้วฉันอยากลงต่อก็ยังลงได้อีกนะครับระวางแนวรับที่2ไว้ ไปชำเลืองดูที่ time frame 60 สิ ก็จะเห็นนะฮะว่าช่วงท้ายตลาด ไม่ใช่ช่วงท้ายหรอกทั้งวันเนี่ยมันอยู่แถวๆนี้ไม่ไปไหนเลยนะครับมันอยู่แถวนี้ไม่ไปไหนเลย ตัวถัดไปครับตัวที่4 Mint อ๋อมาเปิดที่ time frame day ลงมา2วันวันที่3เป็นแท่งเขียว ถ้าเพื่อนๆเห็นเอ๊ะทำไมแท่งเขียวล่ะ มาดูนี่ฮะ ก็พอได้อยู่นะ ถ้า แนวมันอยู่บริเวณนี้แต่เหมือนก่อนหน้านี้เราจะ มีตีเส้น บริเวณนี้นะครับ มีตีเส้นเส้นนี้ไว้นะครับ และเมื่อราคาลงมาปึ้ง มันลงมาขอตั้งรับที่แนวรับแถว 21.19 กลมๆได้ไหม 21.2 เนาะ นะครับ อุ้ยตีเอาผิดเส้นอะนะครับ อันนี้ไว้เส้นนี้ นะครับ ขยับไปก่อนเลยอะ เนี่ยเนาะ อันนี้ Open เท่าไหร่ Open 21.4 Open 21.4 โอ้บริเวณนี้ ก็หวังว่าจะกลับขึ้นไปได้สำหรับมิ้นนะตัวที่5 CPF แท่งเขียวอีกวันหนึ่งฮะตั้งหลัก ถ้า ตีแนวบริเวณนี้นะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยบริเวณนี้แล้วก็บริเวณนี้ ก็ลุ้นกลับตัวขึ้นไปแล้วกันนะลุ้นกลับตัวขึ้นไป Time Frame 60 คุณจะเห็นบริเวณนี้ ใกล้เคียงนะใกล้เคียง นะครับ ตัวถัดไปครับตัวที่6 PTTEP ลงมาต่อเนื่อง แท่งล่าสุดแท่งเขียวแล้วนะครับ มีความหวัง ครับเกี่ยวนะ ก็หวังว่า อีก วันถัดไปฮะเล่นแถวๆ90 91ได้ตั้งหลักได้ก็ลุ้นไปต่อฮะ กลับไปที่ ไฮเดิม บริเวณนี้ป่ะ ได้อยู่ นะครับ ตัวที่ 7 ครับ AOT AOT โอ้ วันศุกร์แท่งเขียวยาวเลย สะท้อนให้เห็นว่า นะมันก็ พอดีพอดีอยู่นะ มันก็พอได้อยู่นะครับเนี่ยแนวต้านเนี่ยนะครับ เนี่ย ก็หวังว่าจะกลับตัวแถว 62.4 มัน 62.36 ปัดเป็นกลมๆ หรือจะลงมาหน่อย 62.3 ก็ว่าไปนะครับ ตัวถัดไปครับตัวที่ 8 อ่ะ STA นี่ เหมือนออกข้างแล้วอ่ะนะฮะขึ้นแล้วขึ้นมาแล้วฮะแต่พักตัวเนี่ย นะครับ จะฟอร์มตัวกำลังจะฟอร์มตัวใหม่ นะครับ ดูซิจะทะลุได้ไหม volume ไปกองไหมมี volume มากองอยู่ ตัวถัดไปครับตัวที่ 9 ครับ PTGC โอ้คล้ายๆกับ PTTEP เนาะ มีแท่งเขียวมาแล้วนะครับมีแท่งเขียวมาแล้ว โหจริงๆเนี่ยฮะระวังแนวต้านตรงนี้นะถ้าดูตาม นี่แล้วนะครับดูตามรูปการ แต่มันหลุดแต่ตัวเองกลับมาแท่งเขียวได้ ก็เป็นไปตามนี้ สิ่งที่ดูต่อคือยังไงครับ ต้องเล่นเหนือ 45.50 นะครับถ้าไม่ไปต่อเนี่ยก็ มาลงมาแนวรับ 41.95 จะกลับขึ้นไปไหมกลับขึ้นไปก็มีหน้าลุ้นฮะลุ้นแล้วก็ ไปไฮเดิมแถวเนี้ยครับ คร่าวๆตัวที่ 10 ครับ KBank เอ้ยยังลงต่อเลยเหรอทั้งที่ เดี๋ยวนะไอเนี่ยแท่งเขียวแล้วอ้าวลงซะงั้น นะฮะ มาลงมาให้ถึงให้สุดแล้วกลับขึ้นไปนะครับสำหรับ KBank ครบทั้ง 10 ตัว ชำเลืองดูตัวอื่นๆคล้ายๆกัน Advance มีติ่ง Top SCB IVL โอ้สวัสดสวย KTC และ SCC ส่วนใหญ่ลงมาพักตัวทั้งนั้นเลยเนาะ นะครับ โอเค คลิปก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็รบกวนกดติดตาม YouTube ช่อง isalaryman ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ